ท่านผู้ชมครับ คือว่าท่านผู้ชม <laughs> ปกติเนี่ย ถ้ามันขุดอยู่กับที่เดิมเนี่ย อ้าว เชี่ยละ ปกติมันขุดอยู่กับที่เดิมเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ท่านผู้ชม แต่ว่าอันเนี้ยมันแปลกมากครับ คือมันขุดได้เรื่อยๆท่านผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันจะมันมันจะไม่ได้ของตกลงมาแล้วสักพักมันก็จะมีของตกลงมาท่านผู้ชมผมงงมากตรงนี้ เนี่ย เนี่ยผมปล่อยค้างไว้นะ ผมไม่ได้บังคับอะไรนะท่านผู้ชม คือเนี่ยปกติมันจะมันจะไม่เจออะไรนะครับ แต่ว่าเนี่ย มันสามารถขุด แบบว่าสักพักมันจะมีแบบร่วงลงมาเจอครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ย ถ้ามันอย่างนี้มันจะวืดนะครับ แล้วอยู่ดีมันก็ มีของไหลลงมาท่านผู้ชม ทั้งที่เหมือนจะขุดไม่โดนนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็ไม่ทราบนะว่าเกมมันเป็นบั๊กหรือเป็นยังไงนะครับ ให้เราลงมาอยู่ที่จุดล่างสุดของเหมืองนะครับ แล้วก็เราก็พยายามขุดซ้ำที่เดิมนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยมันโผล่มาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเหมือนแบบมันจะมันจะเหวี่ยงไปโดนนะท่านผู้ชม เนี่ยเจออีกแล้วเนี่ย อันนี้เป็น auto แบบ auto มากนะท่านผู้ชมคือแบบปกติผมต้องมาบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านผู้ชมอันนี้อยู่ดีมันก็พวงเจอพวงเจออะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย โอ้ท่านผู้ชม อย่าเอาไปอย่าลืมเอาไปทำตามนะวิธีนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด กดซ้ายกดขวากดหน้ากดหลังกดได้หมดเลยครับท่านผู้ชมมีอะไรก็กดไปเถอะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับโอ้โห auto click โดยแท้นะครับ auto click บวก auto farm นะครับโปรแกรม อะไรจะขนาดนี้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะสามารถแบบ คือมันไม่หมดนะปกติคือขุดแล้วมันจะมีสิ้นสุดอะคือถ้าคุณปล่อยค้างไว้เนี่ยแล้วคุณต้องเปลี่ยนด้านใช่ไหม นี่คือด้านเดิมนะครับคาไว้กับที่นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะไปแล้วครับบ๊ายบาย